สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหา นำพระสมเด็จวัดระฆัง เป็น พระในยุคปลายแล้วนะครับ พุทธศิลป์ก็สมัยอู่ทอง เป็นพระที่มีมวลสารครบ เนื้อวรรณะของท่านก็จะออก ขาว งาช้างนะครับ องค์นี้ เรียกว่า ช้างเผือกออกจากป่าเลยทีเดียว องค์นี้ แม่เหล็กดูดติดนะเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาเคย นำมาลงไว้แล้วเมื่อ สามเดือนก่อนนะครับ แล้วก็ ไปอ่านเจอคอมเมนต์ของเพื่อนที่ ทักทายมาพูดคุยกันก็เลยนำมาลงอีกครั้งหนึ่ง ให้เราเห็นแบบ จะจะอีกครั้งหนึ่งว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ พระแบบบ้านๆก็จะก็จะดูอย่างนี้แหละครับ เราดู ผลมะตูม คล้ายกับหน้าท่านที่เรียกว่า หน้าพระสมเด็จคล้ายผลมะตูมก็องค์นี้แหละครับ เราก็จะเห็น ก้อนมวลสารก้อนผงพุทธคุณเนี่ย ลอยเลยนะเพื่อนๆซุ้มระฆังนี่ก็จะอวบนะอวบใหญ่ อวบใหญ่ เนื้อด้านในซุ้มระฆังเนี่ยท่านก็จะม้วนนะม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ ทีแรกพ่อใหญ่มหาก็ถือแหละครับถือเอาถือแล้วก็โชว์ แต่ว่า เพื่อน เอฟ ซี ท่านหนึ่งท่านบอกว่ามหามีแต่ถือพระไม่วางพระไว้บ้างเห็นไม่ชัดท่านว่าอย่างนั้นนะ <laughs> นะครับก็ขอบคุณนะครับเพื่อนกัลยาณมิตรก็เรียกว่าคอมเมนต์กันอย่างกัลยาณมิตรนะอย่างเงี้ยดีนะครับ คือรู้ก็รู้อยู่แก่ใจใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ท่านก็บอกมา แบบกัลยาณมิตร คอมเมนต์ของท่านนี่ คือไม่หนักนะครับคือถ้าใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แต่ท่านบอกมาอย่างกัลยาณมิตรเนี่ยคนที่จะมาคอมเมนต์ต่อก็ได้ความรู้นะครับ แต่ที่บางคนอ่ะที่พระมหาได้ <laughs> ได้เทศนาไปนี่คือ คือแบบมา เกรียนเลยนะครับคอมเมนต์มาแบบ เป็นอัตราสูงนะ เพื่อนคนที่เขาจะมาตอบคำถาม หรือคนที่เขาจะมาอ่านคือมันไม่ได้ประโยชน์แล้วมันก็แบบ คือไม่สามารถที่จะทำให้พ่อใหญ่มหาเนี่ย พูดต่อไปได้ นะครับเพราะเป็นคำถามที่แบบไม่สร้างสรรค์ไม่เกิดประโยชน์พ่อใหญ่มหาก็ ซ่อนความคิดเห็นนะครับนี่คือแบบ คอมเมนต์มาอย่าง อย่างอัตตาแล้วก็เกรียนมาเลยอย่างเงี้ยพวกนี้ เป็นลักษณะริ้วล้อของพวกม้าส่งม้าเร็วของของพวกเซียนพ่อใหญ่มหารู้ อย่างนี้ซ่อนความคิดเห็นนะครับ แต่ถ้าครูบาอาจารย์ท่านใด มาเจอพ่อใหญ่มหาก็บอกเลยว่าแบบบ้านๆนะแบบบ้านๆได้พูดมาเยอะแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ทราบวัตถุประสงค์ของพ่อใหญ่มหาดี นะครับ ก็เลย นำมาลงอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ถือแล้วนะองค์นี้ <laughs> คือลองลองลองวางพระอยู่ถ้าถ้าวางพระก็จะไม่ค่อยชัดนะครับเพื่อนๆเพราะพ่อใหญ่มหาก็ ก็ไม่ได้ไปตัดต่อพระนะ คืออัดอัดสดนะเพื่อนๆ เพื่อน เอฟ ซี ครับ ทั้งหลายที่ ที่ติดตามก็คงเข้าใจนะครับคือเอาโทรศัพท์มือถือนี่แหละครับโทรศัพท์ก็โทรศัพท์เก่าๆ <laughs> โทรศัพท์เก่าๆนะครับ คือ ถ่ายนะครับถ่ายอัดคลิปแล้วก็ อัปโหลดลงเลยนะครับไม่มีการไปตัดต่อให้ดูสวยงามเหมือนครูบาอาจารย์บางช่องอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ <laughs> ท่านมีเวลาท่านก็เออไปตัดต่อไปทำเอฟเฟกต์ให้ดูสวยงามอ่าก็ดีนะครับเพื่อนๆก็ เกิดเกิดปัญญาเวลาดูนะครับก็ก็แล้วแต่ว่า แอดมินแต่ละช่องก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่างพ่อใหญ่มหาในงานประจำก็เยอะนะเยอะ <laughs> คือเยอะมากนะครับงานสอนหนังสืองานเอกสารงานวิชาการเนี่ยเยอะมากแต่ละวัน แต่ว่า คือเพราะเพราะความชอบไงครับเพื่อนๆ <laughs> มาถึงบ้านก็อาบน้ำทานข้าว ไหว้พระสวดมนต์เย็นนั่งภาวนาเรียบร้อยแล้วก็นำพระออกมา ส่อง ส่องแล้วก็ ถ่ายคลิปแล้วก็อัปโหลดลงนะ YouTube ให้เพื่อนๆได้เรียกว่ามาพูดคุยกันนะครับคนเหมือนเรียกว่าสภากาแฟนะ คนชอบเหมือนกันย่อมไปที่เดียวกันเพื่อนๆเรียกว่า แรงดึงดูดของ ของโลกนี้ ย่อมดึงดูดแรงที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน นะครับ แรงไฟฟ้าสถิต แรงโน้มถ่วง แล้วก็แรงไฟฟ้า นิวเคลียร์อ่อนนิวเคลียร์เข้ม คนเราจะมีสี่แรงนี่นะครับ แรงโน้มถ่วงแล้วก็พลังงานไฟฟ้าในตัวแล้วก็แรงนิวเคลียร์อ่อนนิวเคลียร์เข้มสี่พลังงานนี้มักจะดึงดูดในสิ่งที่เหมือนกันเข้าหากัน นะเป็นเป็นธรรมชาติของพลังจักรวาลอยู่แล้ว นะครับ ต้องขอบคุณเพื่อน เอฟ ซี ท่านนี้นะครับบอกว่าพ่อใหญ่มหานี่ถือแต่พระมันมองไม่ชัดวางบ้างว่าอย่างนั้น <laughs> อันลองลองวางอีกแล้วนะวางวางแล้วก็ไม่รู้จะชัดหรือเปล่านะ ถ้าไม่ชัดก็ขอประทานอภัยนะครับ อ่าอย่างองค์นี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกล้องขยายกำลังสูงก็จะเห็นชัดนะ ก็จะเห็นชัดว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ดู เส้น ผ้าทิพย์หรือเส้นนิสีธนะบางท่านก็เรียกอย่างนั้นนะ นะครับ บางท่านเรียกว่าขอบกระจกนี่ ขอบกระจก เส้นบังคับพิมพ์บางท่านเรียกว่าเส้นวาสนาเลยนะข้างบนนี่ ได้เห็นไหมครับเพื่อนๆคือ คือเป็นความงามของคำพูดนะของแต่ละท่านแบบ เออเรา หมายให้รู้ว่าเป็นกระพี้นะเพื่อนๆเป็นกระพี้ คือมวลสารความเก่าความเป็นธรรมชาตินี่คือแก่นหลักนะ พิมพ์นี่ก็กระพี้นะพิมพ์ผิดพิมพ์บ้างพิมพ์ไม่ถูกทรงบ้างอันนี้ก็มาทีหลังนะพยายามหาเอาเอาทีหลัง มวลสารความเก่าความเป็นธรรมชาติมาอันดับหนึ่ง นะเพื่อนๆเข้าใจตามนี้นะครับ ดังนั้นใครจะบอกว่าผิดพิมพ์พิมพ์ไม่นิยม พระตลาดพระห้าง พระแผงก็ก็แล้วแต่นะแล้วแต่เขาจะพูดนะครับ ยิ่งถ้าใครได้ชมคลิปของท่านอาจารย์โจ๊ก ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะครับท่านเป็นอาจารย์ของพ่อใหญ่มหาเองนะครับอาจารย์โจ๊กหรืออาจารย์ณัฐพลเกษสาครเนี่ยพ่อใหญ่มหาอบรมกับท่านหลายครั้งนะ ไปไปดูไปเห็นไปฟังได้ สัมผัสการพูดการจาการนำเสนอของท่านนี่นี่คือพระบ้านๆนะครับ พระบ้านๆเมื่อเราเห็นเราชอบเราถูกใจก็ก็จบลงแค่นั้นนะครับ ดังนั้น พ่อใหญ่มหานี่ คือ ภาพแบบบ้านๆนะ <laughs> เอาง่ายๆ มีคติอยู่ว่า แท้คนเดียว ดีกว่าเก๊สากล <laughs> นะครับ คือคือแบบนี้นะถ้าเพื่อนๆเห็น ก็พิจารณานะครับเอา เอาความแท้ของหน้าพระนะ ไม่ได้เอาความแท้ที่หน้าใคร <laughs> ไม่ใช่ว่าเทียนถือพระปลอมก็เป็นพระแท้นะถือพระแท้พวกเราถือพระแท้ก็เป็นพระปลอมเพราะหน้ามันไม่ให้อย่างนั้นก็ไม่ได้ นะครับอย่างองค์นี้ฮะเพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับเนี่ย ดูลักษณะ เห็นไหมครับนี่ ฐานหมอนรองสิงห์แล้วก็เป็นร่องตรงกลางเล็กน้อย ฐานแซมคมชัด เห็นไหมครับ อันนี้คือ คือด้านหน้าพอพอมาดูด้านหลังนะครับพอมาดูด้านหลังเป็นเช่นไรนะครับ เนี่ยดูด้านหลังท่านนะครับ ดูด้านหลังนี้ก็จะ สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้พ่อใหญ่มหาก็คือ เพื่อน เอฟ ซี ท่านบอกว่าพ่อใหญ่มหานี่อย่าจับพระนักเลยนะปล่อยพระบ้าง <laughs> วางพระ มองไม่ชัดอย่างนี้ถ้าถ้าวางแล้วมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆดูดูร่องรอยดูขอบข้างเห็นไหม ขอบข้างนี่ก็ คือปริแยกนะครับเนี่ยขอบข้างปริแยก เนี่ยมีเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทาครบนะครับองค์นี้ สวยงามแล้วก็ดูด้านข้างนะก็คือด้านข้างก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่ด้านข้าง ด้านข้าง ด้านข้างก็ไม่สกปรกไม่เลอะเทอะไม่รกรุงรังนะเพื่อนๆดูด้านข้างท่านนะครับ อันนี้แม่แม่เหล็กดูดติดนะเพื่อนๆนี่เอาเอาแม่เหล็กมาดูดนี่วิ่งใส่เลยนะเพื่อนๆนี่ลอง ลองลองดูนะครับนี่คือ ให้เพื่อนๆดูเอาเอาแม่เหล็กมาใส่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ครับเอาแม่เหล็กมาดูดดูดติดนะครับเนี่ย ดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างนี้ นะครับ เรียกว่าเป็นเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการพิจารณานะเพื่อนๆเนี่ยเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการพิจารณา ก็ ก็สวยงามก็อยู่ที่ความชอบเรานะครับเพื่อนๆองค์นี้ พระมหา มีพระสมเด็จที่มีลักษณะวรรณะเหมือน เหมือนขาวงาช้างองค์นี้องค์นี้องค์เดียวนะเพื่อนๆนี่ ลักษณะการแตกของท่านก็แตกแบบแตกลายงาช้างนะครับเพื่อนๆองค์นี้ แตกลายงาช้างนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกล้องขยายกำลังสูงดูนะครับว่า เป็นแบบไหนนะครับเราก็พิจารณาแยกแยะวิเคราะห์ ด้วยใจอันแยบคายนะเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ เราก็แบบบ้านๆด้วยกันนะครับ ดูก็ดูแบบ เป็นพระที่ไม่สวยงาม เหมือนพระห้าง ที่เขาว่านะครับพระประกวด พระตลาดพระแผงอย่างว่าเลยครับไม่ไม่สวยเหมือนเขา เป็นพระแบบ บ้านๆ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ดูพระพักตร์ท่านนะครับนี่เป็นไงครับ นี่เป็นเหมือน เหมือนโลหะนะเพื่อนๆ เหมือนกับทองคำ ทองเหลืองนะครับ มีเม็ดเดียวเส้นเดียวนะเพื่อนๆนี่มีเส้นเดียว เหมือนกับว่าท่านเอามาเป็นส่วนผสมนะครับ เป็นมวลสารมีอยู่แท่งเดียว คือองค์นี้นะครับ <coughs> เนี่ย ก้อนผงพุทธคุณนะครับไม่ใช่เป็นพระธาตุนะอันนี้ก้อนผงพุทธคุณนะครับ ถ้าเป็นพระธาตุจะใสใสเหมือนแก้วใสเหมือนหินอ่อนนะอันนี้เป็นผงพุทธคุณ เพื่อนดูเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะ นี่ก็ดินหลักเมืองเม็ดแดงเหล็กไหลไผ่ดำ เม็ดเทา เพื่อนๆดูหน้าอก เนี่ยที่โบราณท่านว่าเนี่ยเพื่อนๆเห็นชัดไหมครับเหมือนปอปลาไหมครับเนี่ย ซอกรักแร้ทางด้านขวามือเราซ้ายของพระเนี่ยสูงมากเลยนะเพื่อนๆเหมือนปอปลาเลยนะครับนี่แหละที่มา เพื่อนๆดูว่าเป็นตัวอย่างนะเนี่ยคือคล้ายกับเม็ดหยกนะ ถ้าเป็นลักษณะนี้คือดินหลักเมืองเห็นไหมครับในสีฟ้า อันนี้เขียวเม็ดหยกนะตัวนี้คือเม็ดหยก เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับ เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำ เพื่อนๆดูดูความงาม ดูความงามดูความเก่าดูความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูด้านหลัง เห็นไหมครับนี่ด้านหลัง เม็ดหยก เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทา ก้อนผงพุทธคุณนี่ลอยเพื่อนๆดูขอบมวลสารนะ คือเขาจะไม่เรียบตึงนะขอบก็จะเหมือนกับรอยยุบ เพราะก้อนมวลสารนี้ยุบลงไปข้างในขอบก็จะคมลักษณะนี้นะครับเนี่ยเหล็กไหลเงินยวง นะครับ เนี่ยเหล็กไหลเงินยวงนะ สีเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นธาตุเหล็กอย่างหนึ่งนะครับแร่ธาตุกายสิทธิ์ที่ดูดแม่เหล็กติดนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยเหล็กไหลเงินยวงนี่ดินหลักเมือง องค์เนี้ยคลาสสิกมากนะครับ ขอบข้างก็ปริออกนะเพื่อนๆปริออก ดินหลักเมืองนะครับนี่ นี่คือก้อนผงพุทธคุณสีเหลือง อ่าเพื่อนๆดูขอบข้างก็จะ เป็นหลุมเลยนะเพื่อนๆนี่ อ่า เราดูนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูเนื้อท่านเนี่ย สวยงามเลยนะครับนี่ คาดมันตั้งอิวนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยคาบผงแป้งโรยพิมพ์ นี่แหละคือเม็ดพระธาตุแหละครับที่เห็นอย่างนี้ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับนี่เม็ดพระธาตุนะครับนี่ เนี่ยเม็ดพระธาตุที่เราเห็นอย่างนี้นะครับ เม็ดพระธาตุก็จะต่างกันกับก้อนผงพุทธคุณอย่างนี้ก้อนผงพุทธคุณนี่เหล็กไหลไผ่ดำ เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับลักษณะอย่างนี้ แท้แน่นอนเก่าทันยุคนะเพื่อนๆเนี่ยนะครับเหล็กไหลไผ่ดำนะเพื่อนๆเนี่ยเม็ดพระธาตุ ดูคาดมาตังอิวนะ เห็นไหมครับเนี่ย เรามาดู ดูด้านหลังกันนะครับ เพื่อนๆดูดูดินหลักเมืองเห็นไหมครับนี่ดินหลักเมือง เห็นไหมครับนี่ดินหลักเมือง เนี่ยเม็ดหยกนะเพื่อนๆเขียวนะนี่เขียวเม็ดหยกนี่ดินหลักเมืองอย่างเงี้ย นี่คือเม็ดเม็ดหยกนะเพื่อนๆดินหลักเมือง ดูสิครับเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆนะเพื่อนๆเอาง่ายๆ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆ เนี่ยเม็ดหยกเม็ดแดง ยิ่งดูยิ่งซึ้งนะองค์เนี้ยเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับนี่เม็ดพระธาตุ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ความงาม เรามาดูด้านข้างกันนะครับ นี่คือด้านข้าง เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ เห็นโลหะไหมครับนี่นี่แหละคือเม็ดเหล็กไหลไฟดำนะครับ เนี่ยเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆนะคราบน้ำมันตังอิวนะครับเนี่ย ดินหลักเมืองเห็นไหมครับเพื่อนๆความงามอย่างนี้เราต้องดูต้องสังเกตวิเคราะห์ให้ดีเนี่ย เหล็กไหลไผ่ดำเห็นไหมครับ หลากหลายมวลสาร สมเด็จวัดระฆังครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่ามีเป็นล้านองค์นะเพื่อนๆไม่ได้เกินจริงนะ อยู่ที่ว่าองค์ความรู้ของเรามีเราก็จะจับจ้องจับจอง สรรหามาครอบครองได้นะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับเม็ดหยกเขียวๆเพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่อง ส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ